เรื่องราวเล่าขานมาแต่ครั้งโบราณกาลนานมาที่ผืนป่าใหญ่เขาคิชกูฏจันทบุรี ผืนป่ากว้างใหญ่สูงชั้นสูงกว่าระดับน้ำทะเลนับพันเมตรป่า แห่งนี้ได้รับการดูแลในฐานะอุทยานแห่งชาติ การเป็นพรานป่าที่ต้องเข้ามายังป่าแห่งนี้ย่อมผิดกฎหมาย แต่พรานขุนพรานป่าท้องถิ่นก็มักจะ ลักลอบเข้าไปล่าสัตว์อยู่เป็นประจำตามวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าเขา ด้วยความชำนาญสภาพภูมิศาสตร์แถบนี้มาตั้งแต่ยังเด็กพรานขุน มักจะมีช่องทางหลบพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เข้ามาลาดตระเวนได้อยู่เสมอๆไม่ยากเย็นนัก ป่าแถวนี้ได้ขึ้นชื่อเรื่องของความอาถรรพ์มาช้านานบ้างก็ว่าเป็นที่อยู่ของภูตผีปีศาจ ผีเปรตชนิดต่างๆแต่พรานขุนนั้นก็ไม่เคยประสบพบเจอ เรื่องราวลี้ลับอย่างที่เขาร่ำลือกันแต่อย่างใด จะมีก็เพียงแค่เรื่องของเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เขาเคยได้พบเจอสมัย ยังหนุ่มๆที่ยังคงติดค้างในใจ ของพรานขุนมาตลอดจนถึงตอนนี้ ย้อนกลับไปหลายสิบปีตอนที่พรานขุนยังเป็นหนุ่มรนกระทง เขามักจะเข้าป่าล่าสัตว์คราวและหลายๆวันเขาล่าสัตว์บ่อยครั้งแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ เขายังจำได้ไม่มีวันลืมมีอยู่วันหนึ่งเขาตื่นแต่เช้า ตระเตรียมปืนยาวพร้อมกระสุน ปืนกระบอกนี้แหละที่อยู่คู่กายพรานขุนมาตลอดทุกครั้งที่เข้าป่า คมกระสุนของมันลิ้มรสเลือดสัตว์ป่ามาแล้วนานาชนิดทั้งเล็กและใหญ่ เมื่อทุกอย่างพร้อมพรานขุนก็มุ่งหน้าเข้าป่าเขาคิชกูฏที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า พรานป่าทั้งหลายมักจะสร้างห้างเอาไว้ใช้ในการส่องสัตว์บนต้นไม้ และห้างส่องสัตว์นี้ก็มีอยู่โดยทั่วผืนป่าด้วยความกว้างใหญ่ไพศาล การตรวจจับของเจ้าหน้าที่ก็ทำได้ไม่ทั่วถึง แต่กระนั้นเพื่อนพรานหลายคนโดนจับติดคุกติดตารางกันไปก็ไม่น้อย บางทีพรานขุนนั้นก็รู้สึกไม่เห็นด้วย พระพวกพรานอย่างเขาล่าสัตว์เพื่อใช้ในการดำรงชีพ ทางจากพวกคนรวยที่เข้ามาปลาสัตว์เพื่อความสนุก แต่คนพวกนั้นไม่เคยโดนจับ ตรงกันข้ามกลับได้การดูแลจากพวกเจ้าหน้าทุจริต หลายคนคอยอำนวยความสะดวกเสียอีกทั้งที่คนพวกนั้นสร้างความเสียหาย มากกว่าพรานท้องถิ่นอย่างเขาคนมีสีมีเงินมันก็ดีเช่นนี้ในสังคมไทย พรานขุนเดินล้อเลียบไปตามเส้นทางในป่าช่วงนี้อยู่ในฤดูแล้งฝนไม่ค่อยตก พรานขุนเดินเหยียบย่ำไปตามพื้นดินที่ปกคลุมเต็มไปด้วยใบไม้ แห้งที่ร่วงหล่นเสียงดังโสบสะ แบบนี้สิดีเพราะพรานขุนสามารถแกะรอยพวกสัตว์ต่างๆได้ง่ายจากร่องรอยที่พวกมันทิ้งไว้ ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นานาชนิดในป่าสงวนนี้ ทำให้อาหารของพวกสัตว์กินพืชนั้นมีอยู่มากมาย พวกสัตว์กินเนื้อก็ชอบไม่น้อย เพราะจะได้ออกล่าได้ง่ายพรานป่าอย่างเขาก็เช่นกัน คนที่ทำอาชีพพรานป่าอย่างเขานั้นเหลือไม่มากนัก เพราะด้วยความเจริญที่มีเข้ามาทำให้ผู้คนหันไปประกอบอาชีพอย่างเป็นหลักแหล่ง หลาย คนเลิกเป็นพรานเพราะโดนจับซ้ำแล้วซ้ำเล่าจึงเลิกเสียก่อนที่จะต้องจ่ายค่าปรับจนสิ้นเนื้อประดาตัว หลายคนเลิกเพราะไปทำไร่ทำสวนที่มีรายได้ดีและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ แต่พรานบนนั้นเดินป่ามาตั้งแต่จำความได้ ครอบครัวของเขาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อก็เป็นพรานล่าสัตว์ ก้นทั้งหมดและเขานั้นก็มีความชำนาญในเรื่องนี้ ครั้นจะให้ไปทำอย่างอื่นก็คงไม่รู้จะทำมาหากินอะไร พรานขุนเดินผ่านป่ารกทึบมาที่เบื้องหน้านั้นคือคลองกระทิง แหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำจันทบุรีที่มันได้ชื่อว่าคลองกระทิงนั้น เพราะในสมัยก่อนป่าบริเวณนี้ชุกชุมไปด้วยฝูงวัวกระทิง พรานขุนยังจำได้ไม่ลืมว่าตอนที่เขายังเด็กเขาเข้าป่ามากับพ่อของเขา ตอนที่เขาเล่นน้ำอยู่ในลำห้วยนี้เขาได้ประจันหน้ากับกระทิงตัวหนึ่งที่ลงมาดื่มน้ำ แต่เจ้ากระทิงตัวนั้นดูจะไม่ได้ใส่ใจกับเขาแต่อย่างใดต่างจากพรานขุนในตอนนั้น ที่นั่งตัวสั่นงันงกไปด้วยความกลัว แต่ปัจจุบันฝูงกระทิงได้ลดน้อยลงจากการลักลอบล่าสัตว์ของพวกกลุ่มนายทุน ที่จะเข้ามาล่าสัตว์ในเขตป่า สงวนอาวุธของพวกนายทุนนั้นรุนแรงมากกว่าปืนยาว ของเขามากจนเทียบกันไม่ได้ทุกวันนี้กว่าที่เขานั้นจะล่าสัตว์เพื่อนำไปเป็นอาหารหรือ นำไปขายได้นั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญ พรานขุนชอบที่จะเข้าป่ามาเพียงลำพัง แม้จะรู้ดีว่าหากเกิดอันตรายจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือ แต่เขานั้นก็ชอบที่จะท่องป่าคนเดียวราวกับว่า ทุกครั้งที่เข้าป่าเขานั้นสามารถละทิ้งโลกภายนอกไว้ที่เบื้องหลัง ไม่มีภาระหนักอึ้งใดๆให้คิดถึงอย่างน้อยก็ช่วงเวลาหนึ่ง ตัวคนเดียวอย่างเขาไม่มีสิ่งที่ต้องห่วง หลังจากที่เขาเลิกรากับภรรยามาได้หลายปีเขาก็อยู่ตัวคนเดียวมาตลอด คืนนี้พรานขุนตั้งใจที่จะพักแรมที่ริมคลองกระทิงนี้ ป่าละแวกนี้ยังไม่ค่อยจะพบเจอสัตว์ใหญ่ คืนนี้เขาคงไม่ต้องระแวดระวังภัยมากนัก ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยลงพรานขุนเก็บกิ่งไม้แห้ง มาสุมรวมกันเพื่อก่อกองไฟการอยู่ในป่าตอนกลางคืนนั้น หากไม่อยู่บนห้างบนต้นไม้ก็ต้องก่อกองไฟเอาไว้ เพื่อป้องกันสัตว์ที่อาจจะเข้ามาใกล้ และควันจากกองไฟนั้นก็สามารถใช้ไล่พวกยุงหรือตัวขึ้นได้เป็นอย่างดี หากต้องโดนยุงกัดแล้วเป็นไข้ป่าเห็นที่จะต้องเอาชีวิตมาทิ้งเสียกลางป่า พรานขุนนั่งอยู่ริมกองไฟเขาหยิบเอาปืนยาวคู่ใจออกมาขัดถู เข้าป่ารอบนี้ขอให้ได้สัตว์หายากสักทีเถอะ พวกเก้งกวางอีเห็นหรืออะไรก็ได้ที่ขายได้ราคาดี สัตว์ป่าเหล่านี้พวกนักเปิดพิสดารชอบนักแล เขาว่าอาหารป่านั้นอร่อยอย่าบอกใคร แถมยังมีสรรพคุณทางยามากมาย พรานขุนไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่อย่างไรแค่เขารู้ว่ามันขายได้ราคาแพงก็พอ พรานขุนนั้นได้ทำกับดักสัตว์เอาไว้ห่างจากที่พักแรมประมาณเกือบ1 กิโลเมตร เขานั้นเสียบซากไก่ป่าที่เขาล่าได้ตอนที่เข้ามาไว้ที่ปลายไม้และ ทำบ่วงเพื่อใช้คล้องเจ้าสัตว์เคราะห์ร้ายที่จะเข้ามากินซากไก่ที่เขาดักไว้ วิชาดักสัตว์ด้วยบ่วงนี้พ่อของเขาเป็นคนสอนมาซึ่งมันก็ใช้ได้ผล เกือบทุกครั้งพวกสัตว์ไหนเลยจะมาฉลาดกว่ามนุษย์เป็นไม่มี ไว้รอให้ฟ้าสางเขาจะได้ไปดูว่าจะมีสัตว์ใดมาติดกับดักของเขาไหม ค่ำคืนมืดมิดพรานบนนั่งอยู่ข้างกองไฟอากาศยามดึกในป่านี้จัดว่าเย็นฉ่ำไม่น้อย เขาคอยใส่เชื้อฟืนลงในกองไฟเพื่อไม่ให้มอดดับเขาสามารถ รุ่งเช้าพรานขุนเดินไปสำรวจยังจุดที่เขานั้นได้วางกับดักเอาไป ทันที่เดินไปถึงเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะจุดที่เขานั้นวางกับดักเอาไว้ ตรงที่พื้นดินมีลักษณะกระจุยกระจายเป็นหลุมกว้าง เชือกบ่วงที่เขาทำไว้นั้นขาดสะบั้นกระจุยกระจายไม่มีชิ้นดี นี่มันเชือกที่มีความเหนียวและแข็งแรงเป็นพิเศษแล้วนะ ขนาดเสือที่มีเขี้ยวแหลมคมก็ยังไม่สามารถกัดมันได้ขาด หรือแม้แต่จะเป็นช้างก็ไม่มีทางสะบัดออกได้แน่นอน แล้วสิ่งที่สามารถทำให้เชือกและสภาพพื้นที่เละเทะได้ขนาดนี้มันคือตัวอะไรกัน แล้วมันต้องมีเรี่ยวแรงมหาศาลถึงเพียงไหนพรานขุนเห็นดังนั้น ก็ได้แต่กลืนน้ำลายอีกใหญ่ สัตว์ที่มีพลังมหาศาลขนาดนี้ใจหนึ่งเขาก็รู้สึกหวาดหวั่น หากต้องเผชิญหน้า แต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากรู้และอยากลองพบเห็นดูสักครั้งในชีวิตพรานขุน ของเขาพบเจอสัตว์น้อยใหญ่มาแล้วมากมายจนกลายเป็นความชินชา แต่ครั้งนี้ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงและตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้ง ตัดสินใจที่ตามรอยของไอ้ยักษ์ใหญ่ตัวนี้ เขาตั้งใจว่าจะต้องรอล่าไอ้ยักษ์ย้ายตัวนี้ให้ได้ พรานขุนนั่งย่อลงไปสำรวจที่รอยเท้าของเจ้าสัตว์ลึกลับตัวนั้น รอยเท้าของมันแปลกมากรอยเท้าของมันนั้น มีลักษณะเป็นนิ้วเท้าเพียง3 นิ้ว แต่ละนิ้วนั้นช่างใหญ่โตเสียเหลือเกิน พรานขุนลองเอามือมาวัดได้ถึง3 คืบ รอยเท้านั้นจนลึกลงไปในดินเกือบ1 นิ้ว นี่ขนาดพื้นดินแห้งและแข็งขนาดนี้ แสดงว่าน้ำหนักตัวของมันคงไม่ใช่น้อยๆเป็นแน่ พรานขุนลุกขึ้นไปสำรวจต่อยังต้นกระบากขนาดใหญ่ที่เขาเอาไว้ห้อยบ่วง เชือกเมื่อเวลามีสัตว์มาติดกับดักความใหญ่โตของต้นไม้ จะทำให้มันไม่สามารถดึงเชือกหลุดหนีไปไหนได้ที่ต้นกระบากขนาด2 คนโอบนั้น ปรากฏร่องรอยของกรงเล็บขนาดใหญ่เป็นรอยลึกทั่วทั้งต้น และยังมีรอยเขี้ยวที่ฝังลงไปในเนื้อไม้เป็นรอยลึกอีกหลายจุด ตัวอะไรกันนะเรี่ยวแรงและความแข็งแกร่งถึงได้มากขนาดนี้ พรานขุนแกรอยและพบว่ามันน่าจะหนีเข้าไปในป่าลึกห่างจากตรงนี้ไม่มากนัก เขาจึงเดินเท้า เข้าป่าตามรอยนั้นไป ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เชื่อว่าเขาคิชกูฏนั้นเป็นที่สิงสถิต ของเทพารักษ์และเป็นที่อยู่อาศัยของผู้ผีทำให้น้อยคนนักที่จะกล้าเข้ามา ในป่านี้ทำให้ป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์รกทึบไปด้วยพืชพันธุ์มากมาย แต่พรานขุนนั้นไม่เชื่อเรื่องราวอาถรรพ์ใดๆเขาจึงไม่มีความกลัว ภายในจิตใจตอนนี้ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความกระหาย ที่จะตามล่าเจ้าสัตว์แปลกประหลาดที่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร พรานขุนติดตามร่องรอยจนลึกเข้าไปเรื่อย แสงแดดของฤดูร้อนส่องผ่านลงมาแม้จะมีร่มไม้ใหญ่ แต่ความร้อนระอุก็ทำให้พรานขุนเหนื่อยไม่ใช่น้อย เขาหยุดพักเอาแรงเป็นระยะระยะ แม้ตอนนั้นเขาจะยังหนุ่มยังแน่นแต่ด้วยอากาศที่ร้อนทำให้เขาต้องหยุดพักบ้าง เมื่อถึงหุบเขาสูงชันและร่องรอยของสัตว์ที่เขาตามหาก็หายไปชนิดที่ว่าตัวเขาเองยังแปลกใจ เขาครุ่นคิดว่าจะวางแผนอย่างไรต่อพรานขุนจึงตัดสินใจวางกับดักเอาไว้อีกครั้ง คราวนี้ไม่ต้องใช้บ่วงเชือกหรือขุดหลุมดักใดๆทั้งสิ้น เขานี่แหละจะซุ่มรอและสังหารมันด้วยคมกระสุนจากปืน ของเขาพรานขุนเลือกทำเลนั่งห้างที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เขาจัดการดักไก่ป่าตัวใหญ่มาได้และเจ้าไก่ป่าตัวนี้แหละจะใช้เป็นเหยื่อล่อมันออกมา พรานขุนดอกหลักหมุดลงที่พื้นดินแล้วจับเจ้าไก่ป่ามัดขาของมันผูกไว้ที่หลักนั้น เมื่อเย็นตะวันลับขอบฟ้าเขาก็ขึ้นไปซุ่มอยู่บนห้างตรงต้นไม้ ใหญ่ไม่ห่างจากจุดที่เขาวางกับดักไว้ไม่เกิน50 เมตร อันเป็นระยะเขาไม่มีทางยิงพลาดเป้าหมายแน่นอน ตะวันลับขอบฟ้าปรากฏฝูงค้างคาว บินออกมาจากที่หลบภัยฝูงใหญ่เรียงตัวดำทะมึนไปทั่วทั้งท้องฟ้า ฝูงนกบินกลับรังสัตว์ทั้งหลายมีวิธีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันพรานป่าอย่างเขาก็เช่นกัน เขาล่าสัตว์เพื่อดำรงชีพเขาจึงไม่ได้ล่าสัตว์ ทุกตัวที่พบเห็นหากสัตว์ใดมีลูกน้อยหรือกำลังตั้งท้องเพื่อให้กำเนิดสายพันธุ์ เขาก็จะไม่ล่ามิเช่นนั้นสัตว์ป่าคงไม่เหลืออีกต่อไประบบนิเวศก็จะเสียสมดุล หลักการพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันของคนกับป่าไม่จำเป็นต้องมีใครมาพร่ำสอน มันคือจิตสำนึกของการอนุรักษ์ ระหว่างที่รออยู่นั้นพรานขุนทอดกายลงนอนด้วยความอ่อนเพลีย ท้องฟ้าค่อนข้างเปิดมองเห็นดวงดาวระยิระยับอยู่เต็มฟากฟ้า แสงจันทร์ดวงใหญ่ที่สาดส่องลงมาทำให้ทั่วผืนป่าไม่ได้มืดมิดไปเสียทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคืนเดือนมืดพรานขุนก็ไม่กลัวเพราะโดยปกติเขาจะใช้การฟัง เสียงท่ามกลางความมืดของป่ามากกว่าที่จะใช้การมองด้วยสายตา ซึ่งสายตาของมนุษย์ในตอนกลางคืนนั้นไม่สามารถสู้กับสัตว์ได้ รวมทั้งประสาทการได้ยินหรือการดมกลิ่นก็ตาม หาก ไม่มีมันสมองที่เป็นเลิศกับอาวุธที่ทันสมัยแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะไปต่อกรกับสัตว์ป่าได้เลย มนุษย์ พรานขุนมองไปยังดวงจันทร์บนฟากฟ้าคาดการว่าน่าจะราวๆตี 3เห็นจะได้ สังเกตจากดวงจันทร์ที่ค่อยๆคล้อยลงต่ำจากจุดเดิม บรรยากาศในป่าเงียบสงัดมีเพียงเสียงแมลงพวกจิ้งหรีด จักจั่นที่ส่งเสียงระงมทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกล พรานขุนมองเห็นดวงตาประกายสีแดงสะท้อนกับแสงจันทร์อยู่ท่ามกลางความมืด ขนาดดวงตาของมันใหญ่เท่ากำปั้นเห็นจะได้เจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นส่งเสียงร้องแปลกๆไม่เหมือนเสียงของสัตว์ใดในป่าที่เขาเคยพบเจอ พรานขุนนิ่งเงียบเพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวเจ้าสัตว์ตัวนั้นเดินเหยียบย่ำเข้ามาทีละก้าว ตรงมายังไก่ป่าที่เขาใช้เป็นเหยื่อล่อนั้น พรานขุนหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับเปิดไฟฉายที่ติดอยู่ตรงลำกล้องปืนนั้นและฉายขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นค่อยๆลาดลามแสงลงมาอย่างช้าๆจนถึงพื้นดินเพื่อ ไม่ให้เจ้าสัตว์ตัวนั้นตื่นกลัวไปเสียเขาค่อยๆสาดไฟไปหาเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้น เมื่อแสงไฟกระทบก็ปรากฏร่างของสัตว์ขนาดยักษ์ย้ายลามตัวของมัน คล้ายกับเสือดำแต่ว่ามีเขาที่แหลมคมอยู่บนหัว เขี้ยวยาวโง้งดูแหลมคมอย่างกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ มันกระโดดขย้ำไก่ป่าจนกระจุยกระจายเป็นชิ้นๆในพริบตา พรานขุนไม่รอช้าขยับนิ้วไปที่ไกปืนหมายจะปลิดชีพมันด้วยคมกระสุน แต่เจ้าสัตว์ยักษ์ย้ายตัวนี้แม้ว่าสายตามันจะไม่ดีสังเกตจาก การที่พรานขุนนั้นฉายไฟสว่างโล่ไปที่มัน มันก็ไม่ได้รู้ตัว แต่ทันทีที่พรานขุนขยับนิ้วไปที่ไกปืนมันก็ได้ยินได้ทันที มันหันมาสบตากับพรานขุน ปังกระสุนพลาดเป้าเจ้ายักษ์ย้ายกระโดดหายวับไปด้วยความว่องไวท่ามกลางความมืด พรานขุนประหลาดใจกับความว่องไวของมันยิ่งนักด้วย ระยะห่างแค่นี้เขาไม่เคยยิงพลาดเลยสักครั้ง พรานขุนยังคงอยู่บนห้างนั้นไม่รู้ว่าเจ้ายักษ์แสนน่ากลัวนี้ยังวงเวียนอยู่หรือไม่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าหากต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเขาเสียเองที่ต้องพลาดท่า พรานขุนนั่งอยู่บนห้างส่องสัตว์และไม่กล้านอนหลับอีกเลยตลอดทั้งคืน เอ ขาเฝ้าฟังเสียงความเคลื่อนไหวในป่าตลอดทั้งคืนโชคยังดีที่เจ้าสัตว์ นั้นไม่กลับมาเล่นงานเขา รุ่งเช้าพรานขุนเดินทางออกจากป่า เขาไม่มั่นใจอีกต่อไปว่าเขาจะปลอดภัยจากเจ้ายักษ์ย้ายเขี้ยวงงนั้นอีกหรือไม่ ขนาดเสือโคร่งที่ว่าใหญ่แล้วเจ้าตัวนี้ใหญ่กว่าเป็น2 เท่า เพียงแค่การกัดเพียงครั้งเดียวไก่ป่าตัวใหญ่ก็กระจุยเป็นเศษเนื้อกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ ถ้าหากมันได้กัดลำคอของเขาแล้ว แล้วก็เขาคงตายโดยไม่ทันได้รู้ตัวเลยก็ได้ พรานขุนกลับมาถึงยังหมู่บ้าน เขานั้นไปพบพรานเฒ่าที่เขานับถือและเล่าเรื่องราว ที่เขาได้ประจันหน้ากับเจ้ายักษ์ย้ายเขี้ยวโง้งให้พรานเฒ่าฟังและ อยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เหตุใดเขาจึงไม่เคยพบเจอมาก่อน พรานเฒ่าเล่าว่าเจ้าสัตว์ยักษ์ย้ายเขาขาวเขี้ยวแหลมนั้นไม่มีชื่อเรียก เจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่เขายาวเขี้ยวงงราวกับเสือแต่มันก็ไม่มีอันตราย กับมนุษย์มันชอบกินซากสัตว์ที่ตายในป่า โดยปกติแล้วมันจะออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันนั้นมันมักจะหลบอยู่ไม่ออกมาให้คนได้ พบเห็นหรือแม้แต่เวลากลางคืนหากมันไม่ออกมาหาอาหารก็ทำให้พบเจอตัวมันได้ยากมาก แม้ว่าสายตาของมันจะไม่ดีแต่ประสาทสัมผัสเรื่องการได้ยินเสียงของมันนั้นเป็นเลิศ มันจึงสามารถหลบพวกมนุษย์ได้พรานป่าทั้งหลายน้อยคนนักที่จะเคยพบเจอมัน แต่ก็ไม่เคยมีใครว่ามัน ได้เลยสักคนเดียว พรานขุนยังคงเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนเช่นเคย ตอนนี้ถึงแม้ว่าเวลาล่วงเลยมานานแต่พรานขุนก็ยังไม่เคยลืมเลือนไปจากความทรงจำเขาเป็นพรานเข้าป่ามาก็ตั้งหลายสิบปี ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขาได้เจอมัน เขาไม่เคยได้พบเจอมันอีกนับตั้งแต่นั้นเจ้าสัตว์ตัวใหญ่ผู้เป็น ปริศนาดำมืดของผืนป่าเจ้าสัตว์ผู้ลึกลับ